พลทหารวิวัฒน์บอล ผมขอขอบคุณผู้บังคับบัญชาครับ ที่ได้ให้ผมมาเกี่ยวข้าวกับเพื่อนๆครับ ช่วยเพื่อนครับ อันนี้ก็เป็นประสบการณ์ใหม่สำหรับผมครับ
ผมพลทหารพัชระจันแก้ว ดีใจหลายที่หมู่มาเกี่ยวข้าวซอย ถ้าหมู่บ่มาก็คงสิบ่แล้ว ขอขอบคุณผู้บังคับบัญชาที่มองเห็นความเดือดร้อนของผม ขอบคุณครับ
แล้วทางแม่บ้านรู้สึกยังไงครับที่ว่ามีโครงการแบบนี้เข้ามาช่วยครับ
ดีใจค่ะที่ผู้คนมาซอย เพราะว่าอยู่ในเฮือนก็มีคนน้อยค่ะ ก็ขอบคุณหลายๆค่ะที่เพิ่นมาซอยค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ